เดี๋ยวสิพาคุณผู้ชมไปเบิ่งซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ เรื่องหนัง
หนัง
เรื่องหยังเหรอ
สัปเหร่อค่ะ
<laughs> หลากหลายคนนะครับบอกว่าอุ้ยมักแฮงนะฮะจนว่านายกรัฐมนตรีเพิ่นกะบ่พลาดที่สิไปเบิ่งเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับนายกรัฐมนตรีนะครับเพิ่นก็นำคณะรัฐมนตรีนะครับเข้าชมภาพยนตร์สัปเหร่อนะฮะสนับสนุนเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับผมของไทยสู่เทศกาลหนังสากลนั่นเองนะครับ เมื่อวานนี้ครับเวลานะฮะ ทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่ง
19 นาฬิกากับอีก 30 นาทีนะครับผมเพิ่นกับพาคณะรัฐมนตรีทั้งหลายนะฮะ
ค่ะ
ไปเบิ่งภาพยนตร์กันนะครับไปหม่องใดไปที่หอพระขออภัยครับไปที่โรงภาพยนตร์พารากอนซีนีเพล็กซ์นะครับศูนย์การค้าสยามพารากอนกรุงเทพมหานครครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับเพิ่นก็ได้นำคณะรัฐมนตรีครับประกอบไปด้วยนายสมศักดิ์เทพสุทินครับรองนายกรัฐมนตรีนางพวงเพชรชุนละเอียดครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับพร้อมทั้งนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ครับเพิ่นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและก็มีนายสุทินคลังแสงครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมทั้งนางสาวสุภมาศอิสรภักดีนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมไปเทื่อนี้ไปเบิ่งภาพยนตร์เด้ไปเบิ่งหนังนะฮะนี่ฮะ นี่เพิ่นกะทำความเคารพนะครับ ก่อนที่สิเบิ่งหนังนำและภาพบรรยากาศอุ้ยชื่นมื่นแฮงเด้
อันนี้ก็เป็นกับทีมผู้สร้างภาพยนตร์
แม่นครับ
สัปเหร่อนะคะ
เดี๋ยวก็มีคุณอุ๋งอิงน้ำแหละนะฮะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับเพิ่นกะ ได้ไปเบิ่งกันนะฮะบรรยากาศเมื่อวานนี่โอ้โหหลากหลายช่องกับพากันเนาะพากันบอกว่าชื่นมื่นกันเลยนะฮะไปเบิ่ง